สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการโหลด Attack on Titan กันนะครับ นี่เข้าเว็บนี้ เว็บนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปครับ แล้วก็รอครับ ไม่ต้องกดออกเลยครับ เราก็แค่รอเฉยๆครับ สามนาที สามนาที ก็แล้วแต่คนจะมาแบบพวกว่ารอนะครับ แป๊บเดียวโอ้หิวน้ำเอาโหลดแป๊บเดียวครับ Attack on Titan มันนะครับ ไม่ใช่ไม่มัน อืม ช่วงนี้มันมีภาคใหม่ออกมาคือ Attack on Titan โฟร์ พี เอส สี่ ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู Titan พี เอส สี่ สุดยอดครับ บอกเลย บอกเลยครับ ว่ามันไม่ธรรมดาครับ ต้องเดี๋ยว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  เอ ที ดูครับ ภาคใหม่ครับ ล่าสุด แล้วก็ดูรอก่อนก่อนที่เกมมันจะโหลดเสร็จ มาดูกันครับ ห้าพัน ยูนิต เออไม่ใช่แล้ว นี่ก็ไม่รู้ ห้าพัน เอาจุ๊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  โอ้โห ภาษาอังกฤษไม่ได้ละคาช What's up ลินจี้ Place that on อะไรก็ไม่รู้ โอ้โหจักวัดดาวอ่ะเอ้ยไม่ใช่แล้ว อ่านไม่ออก โอ้โห
人類は
ตัวอะไรนี่
奴らに支配されていた恐怖。
ว้าว ผมก็ไม่เข้าใจ ไททัน
鳥かごの中にとらわれ。
มองปีก่อน มีอะไรก็ไม่รู้ ว้าวหกสิบเมตรแม่งเท่ว่ะภาคใหม่ อื้อหือ ดูครับภาคของ โฟร์ ที ดูดู ดูเกมครับ ดูเกมครับ อือหือ ดู ไม่น่าเชื่อ อย่างมัน ดูอัปป้าเอาเรียบร้อย ตายครับ นี่มันเดี๋ยวมันจะมาให้เลือกเล็งด้วยครับ ว่าเราจะเล็งตรงไหน โอ้โห ไททันตัวใหญ่ครับ ฮูชิชินทูชินชินโวไม่ใช่แล้ว เสร็จยังครับอ๋อเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนครับ พอแล้วปรับ เราจะได้ไฟล์มาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ไฟล์มาอย่างนี้ครับ แล้วก็กดไปครับ แล้วก็วินบางคนอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ผมผมผมเป็นของผมเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือว่า hide อะไรเหมือนแตกไฟล์ครับ กดเข้าไปครับแล้วก็รอแป๊บเดียวครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาสองตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ยุบตัวนี้ไปได้เลยครับ สองตัวนี้ก็ ห้ามออกจากกันครับ นี่ นะ ปั๊บ นี่เอ นะครับแค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับ ลองไปดูกันที่บ้านนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ